เค้กกล้วยหอมที่จริงใจ เค้กกล้วยหอมสวิตแมกโนเลียเบเกอรี่ค่ะ วันนี้แอดมินนำมาโชว์ครบทุกหน้าเลยนะคะ เริ่มจากหน้าแรกกันเลย รส original สำหรับคนที่ชอบทานแบบ plain ๆรสที่สองใหม่ล่าสุดเป็นรสนูเทลล่า หน้าต่อไปเค้กกล้วยหอมคาราเมลที่ทุกคนถามหามาแล้วนะคะ อีกหน้าที่อลังการขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเค้กกล้วยหอมอัลมอนด์ให้อัลมอนด์มาเยอะและจุกมากๆ ไม่มีส่วนผสมของถั่วหรือเม็ดมะม่วงใดๆเลยนะคะ ส่วนหน้านี้ครีมชีสขายดีไม่แพ้กันนะคะ เป็นครีมชีสนำเข้าจากประเทศอิหร่าน และสำหรับคนที่รักพี่เสียดายน้องอยากทานครีมชีสพร้อมกับนูเทลล่าก็มีหน้าครีมชีสนูเทลล่าเช่นกันค่ะ เมนูคนรักสุขภาพชอบทานธัญพืช ต้องหน้าธัญพืชเลยค่ะ มีส่วนผสมของงาขาว งาดำ เม็ดทานตะวัน อัลมอนด์สไลด์ แคนเบอรี่ และก็ข้าวโอ๊ตนะคะ อีกหน้าหนึ่งค่ะสำหรับคนชอบทานกล้วยและช็อกโกแลต และ on top ช็อกโกแลตชิพด้านบนเข้มข้นมากเลย ทั้งหมด แปด หน้านี้นะคะ มีหน้าที่ออกมาใหม่เยอะเลย และก็มีหน้าที่ขายดีอยู่แล้วตลอดกาลนะคะ อยู่ในนี้ด้วยที่สำคัญราคาโปรโมชั่นพิเศษ ลด original เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งกล่องสามารถตัดแบ่งได้ สิบ ชิ้นแบบนี้ หรือใครจะตัดแบ่ง สิบสอง ชิ้นก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะ เค้กกล้วยหอมของเราเป็นสูตรหวานน้อย ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง จึงไม่มีรสหวานแสบคอ และได้ที่เนื้อฉ่ำพิเศษเพราะเราใช้กล้วยหอมทองที่บ่มสุกจริงๆจนเข้าที่ สีเข้มๆที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้ผสมสีและกลิ่นหอมๆที่เปิดกล่องมายั่วยวนนั้น เราไม่ได้ใส่กลิ่นผสมใดๆเลยนะคะ เป็นกลิ่นของกล้วยหอมทองเพียวๆเลย เพราะเราใส่กล้วยหอมทองมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และความหวานที่ได้นะคะ ส่วนมากจะเป็นความหวานจากตัวกล้วยหอมเองนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญของฝาก หรือของทานเล่นสำหรับคนที่รักในบ้าน ทานกับเพื่อนร่วมงาน หรือทานกับคนที่เรารัก อยากให้ลองเค้กกล้วยหอมของแบรนด์ Sweet Magnolia Bakery มากเลยค่ะ แบรนด์ของเราขายมานานแล้วมากกว่า สอง ปีนะคะ และไม่เคยที่จะหยุดขายได้เลย เพราะว่าลูกค้าเรียกร้องตลอด แม้แต่ขณะในช่วงที่กล้วยหอมแพงมากๆ เราก็ยังไม่หยุดผลิตนะคะ เพราะว่าตัวนี้หยุดไม่ได้เลย ถ้าหยุดแล้วลูกค้างอแงมากเลย และวันนี้เราก็ได้ออกหน้าฉ่ำๆอร่อยหลายหน้าแล้วให้เยอะให้จุจัดเต็มนะคะ ทุกชิ้นหนามากนะคะ และฟูมาก ไม่ได้เป็นชิ้นบางๆเลยนะคะทุกคน จะส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ มีรับประกันการขนส่ง หากมีความเสียหายจากการขนส่ง หรือใดๆทั้งสิ้นเราเคลมให้ทันทีเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และสำหรับที่ลูกค้าต้องการการ์ดเขียนหรือป้ายแท็กติด Happy Birthday ก็สามารถแจ้งน้องแอดมินได้เลยค่ะ